สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะเอาพิธีการทำบุญโรงงาน เป็นโรงงานของหลานนะคะ แล้วก็มีพิธีทางพราหมณ์ แล้วก็พิธีทางสงฆ์ พิธีทางพราหมณ์นี่ก็คือจะเป็นการไหว้ที่ศาลพระภูมิ แล้วก็พระพรหมนะคะ ก็จะมีพวกอาหารทั้งคาวและหวาน หมูเห็ดเป็ดไก่ เอามาใส่พาน รวมทั้งเหล้าขาวแล้วก็ขนมนมเนยพร้อมเลยนะคะ แล้วก็จะมีพนักงานของบริษัทเนี่ยไปนั่งไหว้อยู่ด้วย ด้วยความพร้อมเพรียงนะคะ แล้วก็จะพราหมณ์นี่ก็จะสวดตามภาษาเป็นภาษาบาลีนะคะ ก็จะเป็นการสวดทำให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง ก็พูดเป็นภาษาพราหมณ์ปนกับภาษาไทยนะคะ พอเสร็จพิธีทางพราหมณ์เสร็จ ก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์ พิธีทางสงฆ์ก็จะมีพระสงฆ์เนี่ยมาสวดอวยพรให้การทำงานเจริญรุ่งเรือง มีพระ9องค์นะคะ แล้วก็ทำพิธีสวดแล้วก็ให้ศีลให้พรให้เป็นสิริมงคลกับเจ้าของ แล้วก็ผู้อยู่อาศัยหรือว่าผู้ที่ทำงานอยู่ที่นี่รวมทั้งลูกหลาน เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ